โอ้ยมันจมเรียบร้อยพี่น้องสองเพลายังเกมครับ รถไถจะสู้ไหวไหม มันสีดำได้บ่พี่น้อง10 ล้อมันอันตรายกว่า6 ล้อเด้ บุพานเลยเหรอ เฮ้ยขั้นไหนคือไปได้วะ มันสไลด์แล้ววะนี่เลยไหม แกวิ่งช่องร่องกลางอยู่นะเพิ่ง แต่ว่ามันลึกทางนี้เพราะเล่นไปมันดึงลงมา
กลางนี่เนาะ อยู่กลางนั้นรู้มันก็ปัดแล้วมันดีว่ะ
ยังไงนี่ มันดำมาได้ว่าง
ได้ดำเลย
กู
ทำเลย
แม่นบ่ละจ้า
ดำเลย
จับประตูไว้เด้อ
จับประตูไว้น้ำเลยเด้อ
ว่าอยู่ต้องอยู่ข้างนี่เนาะอยู่ข้างนั้นหัวมันก็ปัดแล้วมันดีเนาะ
อ๋อบ่ได้ตามตอนมันก็ร้อนหนาวเสียลงมา
ดำเลยดำเลย
แม่งดำเลยวะนี่แม่พี่น้องยุ่มดากซอยกันเด้อบัดนี้10 ล้อนี่เอียงน้อยนึงมันก็อันตรายเด้อพี่น้อง ไหลไหล น่าจะไม่มีปัญหาครับ อ๋อปลอดภัยครับ อ๋อแจ๋ว มันสีลงบ่ โอ้ลงอยู่ลงอยู่ โอ้โห งานใหญ่เลยเหรอพี่น้องคันรถดำนี่พ่อใหญ่เราตำขาดเครื่องเลยเหรอครับ โอ้ยอย่าไหวดึงฟ้าไทย <laughs> ซ้ำฟ้าเฮี้ยนนี่เนาะ โอ้ยเราว่าให้ดึงฟ้าไทยว่าสันว้าวพ่อใหญ่เรา อีปอ เมียเอเลียดครับ เมื่อไรเบื้องตอนมันสิจมนะครับพอดี เท่าแก่น้องบัวโทรมาครับ
รถไฟใส่มันยังหลายเนาะ
เชบัวโทรมาครับข้าแต่คุยโทรศัพท์อยู่กันเลยบ่ได้เห็นช็อตตอนที่ลงบ่เป็นยังครับ เดี๋ยวนี้ละจัง เอาสิเอาหา7 ลาก10 ล้อเอา มึงจะว่าไหววะ เรียบร้อย สองเผาสโลครับ เอาไปเบิ้งรถไถ รถไถคันแรง เมื่อกี้มัวแต่คุยโทรศัพท์อยู่ครับเลยไม่ได้เห็นช็อตเด็ด แต่ว่า นี่แหละสุดจัดแล้วตอนนี้ ตัวที่ลากนี่แหละ ฝนมันตกครับมันขึ้นน้ำมันขัง ดินมันเลยอมน้ำไป
ไม่ได้ขึ้นอยู่บ่บาง
โอ้ อู้รถไถพี่เราแข่งครับวะ โอ้ยว่าดึงฟ้าไทย
นะ ฟ้าไทยก็เบาอยู่ล่ะ
โอ้ยว่าเบาเอายก <laughs> โอ้เบิ่งครับมันแข้งครับพี่น้องอู้อันตรายนะสิบล้อยกดำจังสิ แต่ว่านี่ก็คือว่ามัน เอาลง
โอ้
โอ้ยกล้อเลยครับ
ไอ้ที่ว่าจะกี่500ขึ้น อ๋อ
ลงเลยลงเลย โอ้ดึงจนสู่ขาดว่าโอ้พอซื้ออยู่รถไถนี่ไหมมันแห้งอยู่ไหม กันแม่นรถพญาแท้เดี๋ยวพี่แล้วดันขาดเครื่องมา แม่งสู่ขาดเลยวะ
มันบ่คนละมันเยี่ยมดิถอยจะไหนมั้ง
ป้ามันเบาแล้วอยู่ดักบ่ได้บ่
บ่ได้หรอ
หนามันมุดเนาะ
มันสู้ดึงบ่ได้
เฮาบ่มีโซ่อีกนี่มัดเอาบ่
ไป
เออมันสิคืออยู่บ่บาดนี้
เดี๋ยวหาสอง
บ่
จอบบ่เลย
โอ้ตาย
ว่ามันปีลงนี่
มันถึงมาเนาะ
แกสิปีนลงนี่
อ๋อมัดอีก มาเราบ่ยอมทำนี่เราสิดึงให้ขึ้นเลยล่ะ
มึงจะว่า
แต่มันถอยหลังได้น้อยนึงแล้วมันบัดนี้อยู่มั้ง
ได้เดียวไหม และข้างใต้ ผมมันดิคิดแคบคิดแคบผมเป็นขั้นนึง แก้ว ว่า
อ๋อ
เอาดึงสองเส้นเลยบ่
ใช้โซ่อีกเส้นหนึ่ง
ห่วย
ถ้าเจอมันตึงบ่ทอกันมันก็สิขาดเส้นนึงเอาตัว
เขาจะหาว่าเขากระบวนพวดรถพวกกระป๋อง
แม่นบ่โอ้เพิ่นก็สิว่ารถไถเพิ่นแห้งเติมไปแล้ว เท่าแก่น้องบัวลำพูโทรมาอยู่หั่นนี่
อืม
คือเราถามว่ารถไถรถเกียร์ได้ไป
ยังนะเนาะ
เขาว่ารับสมัครคนซอยใส่เกียร์ว่ารถเกียร์อะ คันรับสมัครเขาสิมาซอยใส่เกียร์นะรถเกียร์นะ
ว่ามันติดบักล้อนั่น ว่า ไปตรงๆมันก็จะได้น่ายกะว่าให้มัน
นั่นแหละมันขึ้นเบิดนั่นแหละ
ปีนขึ้น
มันบ่ลมเลิกหรอก
มันถอยหลังได้หน่อยนึงเพราะมีจังหวะอยู่
ติดโซ่กัน
เอา มาจวดกันต่อพี่น้อง ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ว่ามึงบอกมันหาท่อลงไปเลยมันมาหากูอยู่
ถอยหลังก่อน
หักแม่ลงมาน้ำหลอกความเลย
โอ้ชีวิตดึงถอยพี่น้อง
ว่าเราก็ทำมาเกี่ยวหวานน่ะ เกี่ยวหวานเกี่ยว
ไปดึงถอยเพราะมันมีจังหวะวะเอาลุ้นกันไปเรื่อยๆครับโอ้ บ่เป็นเรื่องง่ายเลยครับสิบล้อนี่ คันมันบ่จมมันก็ดีครับถ้ามันจมมันยากนี่แหละ ติดตามกันยาวๆครับพี่น้อง โอ้ มันใหญ่เนาะ คันแม่นแมคโครมันไข่อยู่แล้ว อ่ะ อ่ะ เบิกก็สิฟังตัว อ่ะ
เดี๋ยวดีดท้ายซอย เดี๋ยวสิดีดฟ้าท้ายซอย เออเดี๋ยว
มาลากมาลากเจ้ากลับมาขึ้น
ดึงหาคือเก่านี่แหละ
เจ้ากลับมาขึ้น ฮะ
เดี๋ยวเราดึงคือเก่านี่เดี๋ยวเตะเบียนดีดฟ้าท้ายซอยเอา
เจ้ามาดึงมังเก่า ดีดฟ้าท้ายเอา เดี๋ยวจะช่วยเขาก่อน ดึงฟ้าไถ่กันครับ เฮ้ย เราว่าบ่ฟังอหย่างเนาะ เบาเดี๋ยวยกดำเด้อเดี๋ยวดึงฟ้าไถ่ก่อน อีพอดึงฟ้าไถ่หกล้อก็ยังไข่เลย
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ อย่าไปย่าน ว่าเราเริ่มตาขาวแล้วครับแม่นบ่เราซั่นมันก็อยากแข้งๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็หาวิธีครับ <laughs> หาวิธี โอ้ยบ่อยู่ใกล้แล้ว
ว่าคิดว่านี่บ่มีประสบบ่ต้องบ่อยเขาแค่ที่เอาตัวมันนำแน่
บอกกันนี้ไกลๆก่อนแล้วเว้ย อยากเกินเว้ย โอ้พออู้ บ่ขึ้นครับเลิกกูเก่า เอาดำลงดีกว่ามั้ง
เออรู้นะลงอีกหน่อยนะบ่
โอ้ เอาลงก่อนลงก่อน ดูดิถ่ายไหมกัน เอาครับลองครับ อยากสั้นจังหน่อยครับฝาไทยหนักคักเด้อพี่น้องเอ้ย ฝาไทย10 ล้อเนาะเอาลองเบิ่งแล้ว มันบ่มีท่อนไม้ครับ สิเอาหินใส่มันก็ เดี๋ยวให้เพิ่นลองมันกันครับ ถ้าบ่ได้อู้แต่ว่าดีด10 ล้อมันขยันเด้อพี่น้อง เอ้ยขอให้ขึ้นครับขึ้นขึ้น โอ้ย เอาลง เอาลง อู้ปลาเราดึงบ่ยางแห้งเนาะ อู้มันคือบ่ไปวะ อาจารย์ใหญ่ลงมาซ่อมอีกแล้วครับ เฮ้ยไงป๋า มันแข็งแห้งดิ มันแข็งแห้งอยู่ดิ
ไม่รู้
แห้งอยู่ มันแข็งแห้งแล้วเนาะ
นี่มันก็ผ่าน
มันบ่มีหกจกเนาะเพราะเด็กกวนออกมา
ให้มันเอาดำลงเลยถูกไปจังนั้นจัง
เบา เอาดำลงเลยใส่ละคนเอาดำลงกัน
ว่านาย
ถอยมันถอยบ่ไปเนาะ
ไปจังไหนวะจัน
ถอย ลงจากรถแล้ว
ถอยไป
เอา เล่นไหมครับจกกับบ่มีพี่น้องเอ้ย ใช้สูตรการดีดกับก้อนหินนี่แหละเอาสิไปบ่ ขอให้ขึ้นครับ ไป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 เลยล่ะไปเลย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 เออไปแล้วครับ เออ โอ้ <laughs> ไปเลย <laughs> จับประตูนะ <laughs> แกขยันลมพวกแกนะนี่แต่แกเอาดำลงทัน เอามือจับประตูเลยวะ <laughs> โอ้ไปแล้วครับพี่น้องออกได้แล้วโอ้ เอง <laughs> แม่นบ่ล่ะจ้าเขาสิเช็ดต่ออยู่บ่มื้อนี้
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ตอนนี้มันได้กินดอก
ลูกหลานเขาเยอะแยะมา เยอะแยะ <laughs> เออกลัวสิขึ้นได้พี่น้องโอ้ ย่างโดนครับนี่ดีดฟ้าไทย เบิดแล้ว
เหลืออยู่เหลือหลายอยู่เมื่อไหร่บอก
เบิดแล้ว แต่ว่ามันปากนกแก้วมันตัวกลางมันบ่งับไหม
เดี๋ยวนึง
มันเบิดแล้วแต่ว่าปากนกแก้วแกบ่งับ
ปลานกแก้วมันงับ
เออยกดำปากนกแก้วมันงับเลยเดี๋ยวมันสะมันนำทางยากอีก โอ้เราว่าคนขับจองประตู <laughs> แกก็สิตื่นมาแกกันแล้วเนาะ แกขับแต่หกล้อไหมโอ้
เอ้ยใจถูกลากทำหยุมดากนี่กิโล
<laughs>
ด้านรถแรกครับที่เหรอ
เออพูดคันหนึ่งเขาไปเทศแล้วครับ แต่ว่าเด็ก สงสัยเห็นสิมื่นอยู่ <laughs> อยู่ขวางทางเลยมันนี่ เอา ถือว่าปลอดภัยครับ ถึงเป็นตาญาติถึงอย่างหัว โอ้ยญาติมันหล่มแล้วพี่น้องเอ้ยครับมันหล่มมามันเสียหายครับ <laughs> ปากนกแก้วมันบ่งับ หินมันเป็นเลยปากนกแก้วมันบ่ขับ ตีเลย ตีถ่ายฟังให้ดูเอา มันงับสองข้าง ตรงกลางสองอันมันงับ ปากนกแก้วสี่ตัวครับ อ่ะเรียบร้อยเบิ่งอันนี้เละครับเมื่อวานเอารถแมคโครมาตักออก <coughs> เข้าไปบ่ได้ฝนตกแห้งครับ โอ้เบิ่งในโฮมกับเป็นไล่ๆตายอย่างไรหรอกเนาะ <laughs> ลูกพี่ใหญ่ดึงจุดโซขาด อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ